สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกับเราวันนี้นะครับ มีหัวข้อที่แบบ น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ มาจากข้อมูลที่ผู้ฟังท่านหนึ่งสนใจคำว่า Greyhound
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ คำนี้คุ้นหูมากเลยนะคะ แต่พอไปดูข้อมูลแล้วเนี่ย โอ้โห ชื่อเดียวแต่มีความหมายเยอะมาก
ใช่เลยครับ คือแบบ มันไม่ใช่แค่เรื่องเดียว มันพาเราไปเหมือนกับ สามโลกสามเรื่องราวที่ต่างกันเลย
อืม จริงค่ะ มีทั้งเรื่องรถโดยสารในตำนานของอเมริกา แล้วก็มีแบรนด์แฟชั่นไลฟ์สไตล์เก๋ๆของไทยเราด้วย
แล้วก็มีเรื่องของ ต้นฉบับชื่อเลยอ่ะคือน้องหมาเกรย์ฮาวด์เอง ที่มีประวัติยาวนานมาก
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาลองคุยกันดูค่ะว่าแต่ละเรื่องมันเป็นยังไง มีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
น่าสนใจมากครับว่าทำไมชื่อเดียวกันมันแตกไปได้ขนาดนี้เนาะงั้นเรามาเริ่มกันที่โลกใบแรกก่อนเลยที่หลายคนอาจจะนึกถึงเป็นอันดับแรก Greyhound Lines บริษัทรถบัสนะครับ
ได้เลยค่ะ Greyhound Lines นี่เรื่องราวจริง ๆ เหมือนพล็อตหนังเลยนะ คือเริ่มตั้งแต่ปี 1914 นู่นเลยค่ะ
โห นานมาก
ใช่ค่ะ มีผู้อพยพชาวสวีเดนชื่อคาร์ลวิกแมนอยู่ที่มินนิโซตา ตอนนั้นเขาตกงานจากเหมืองค่ะ ก็เลยมาลองเป็นเซลส์แมนขายรถ Hupmobile
อ๋อ รถยนต์ยุคแรก
ใช่ค่ะ แล้วพอดีมีรถเจ็ดที่นั่งคันหนึ่งขายไม่ออกสักทีเขาก็เลยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยค่ะ
จากขายรถไม่ได้ทำยังไงครับ ถึงกลายเป็นเจ้าของบริษัทรถบัสได้
เขาก็เอารถคันนั้นล่ะค่ะ คันที่ขายไม่ได้นั่นแหละ เอามาวิ่งรับส่งคนงานเหมืองแถวๆนั้น เป็นระยะทางสั้นๆเอง
อ๋อ
ค่าโดยสารก็ถูกมากแค่ 15 เซนต์เองค่ะ ทำกับเพื่อนๆที่เป็นผู้อพยพเหมือนกัน จุดเริ่มต้นเล็กนิดเดียวจริง
แล้วมันโตขึ้นมาได้ยังไงครับ จากจุดเล็ก ๆ แค่นั้น
ๆ หัวใจสำคัญเลยคือการควบรวมกิจการค่ะ เขาค่อยๆ ไปรวมกับบริษัทรถบัสเล็ก ๆ อื่น ๆ ขยายเส้นทางไปเรื่อยๆ อย่างตอนที่ไปซื้อ Yellow Way Pioneer อันนี้สำคัญมาก
สำคัญยังไงครับ
เพราะเจ้านี้เขาเป็นรายแรก ๆ เลยค่ะ ที่บุกเบิกเส้นทางวิ่งรถข้ามทวีป พอเกรย์ฮาวด์ได้เจ้านี้มา เครือข่ายก็ใหญ่ขึ้นเยอะเลย
สุดยอดเลยครับ แล้วชื่อ Greyhound ที่เป็นโลโก้หมาวิ่งเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงครับทำไมต้องเป็นชื่อนี้
อันนี้มีเรื่องเล่าต่อๆกันมานะคะ เขาว่ามีคนขับรถบัสยุคโน้นเนี่ย มองไปเห็นเงาสะท้อนรถตัวเองในกระจกร้านค้า
ครับ
แล้วรูปร่างรถมันเพียวๆ สีเทาๆอะค่ะ มันดันไปเหมือนสุนัขเกรย์ฮาวด์เขาก็เลยเรียกกันติดปาก
อ๋อ เป็นชื่อเล่นกันไปก่อน
ใช่ค่ะ จนสุดท้ายบริษัทแม่เองก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น The Greyhound Corporation อย่างเป็นทางการเลย ตอนประมาณปี 1930 เหมือนแบบเออชื่อนี้มันติดตลาดไปแล้วก็ใช้ชื่อนี้เลยแล้วกัน
สร้างแบรนด์ไปในตัวเลยนะเนี่ย พอพูดถึงแบรนด์ ภาพจำของ Greyhound นี่แข็งแรงมากนะครับ ทั้งที่แบบบริษัทก็ผ่านช่วงเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่มาด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ช่วงนั้นคนอาจจะประหยัด แต่การเดินทางด้วยรถบัสเนี่ยมันถือว่าเป็นการเดินทางที่ราคาเข้าถึงได้ แล้วมันมาบูมมากๆเลยนะคะ เพราะหนังฮอลลีวูดเรื่องหนึ่ง
หนังเหรอครับ เรื่องอะไรเอ่ย
เรื่อง It Happened One Night ค่ะ ปี 1934 ในเรื่องมีฉากที่ตัวละครเดินทางด้วยรถเกรย์ฮาวด์เยอะมาก
อ๋อ มันเลยทำให้คนอเมริกันยุคนั้นรู้สึกว่า เฮ้ย นั่งรถบัสเกรย์ฮาวด์นี่มันดูดีนะ มันดูเก๋ ดูเท่ขึ้นมาเลยครับ
โอ้หนังเรื่องเดียวมีอิทธิพลขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย น่าสนใจจริง ๆ และนอกจากเรื่องหนัง เรื่องรถมีอะไรอีกไหมครับ ที่ทำให้คนจำเกรย์ฮาวด์ได้
มีค่ะ คือตัวสถานีขนส่งของเขาเลยค่ะ ในช่วงทศวรรษ 1930 ถึง 40 เนี่ย เขาสร้างสถานีเป็นเอกลักษณ์มาก
เป็นยังไงครับ เอกลักษณ์ที่ว่า
ๆ เป็นสไตล์ที่เรียกว่า Streamline Modern ค่ะ คือจะเน้นเส้นสายโค้งๆ มนๆ ลื่นไหล ดูล้ำยุคมากๆ ในสมัยนั้น เหมือนยานอวกาศเลยก็ว่าได้
นึกภาพออกเลยค่ะ
ออกแบบโดยสถาปนิกดัง ๆ ด้วยนะคะ หลาย ๆ ที่ตอนนี้ก็ยังเป็นอาคารประวัติศาสตร์อยู่เลยค่ะ แล้วก็ตัวรถบัสเองเขาก็ลงทุนเรื่องดีไซน์เยอะมาก
ครับ
เขาไปร่วมมือกับ GM แล้วก็มีนักออกแบบอุตสาหกรรมที่ดังมาก ๆ ชื่อเรมอนโลวีมาช่วยออกแบบรถรุ่นพิเศษพิเศษให้เลย
มีรุ่นไหนที่แบบเป็นไอคอนดัง ๆ เลยไหมครับ
รุ่นที่คนจำได้แม่นที่สุด น่าจะเป็นรุ่น Scenic Cruiser ค่ะ เปิดตัวปี 1954
อ๋อ ที่เป็นสองชั้นใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นรถสองชั้น มีกระจกบานใหญ่ ๆ โค้งๆ อยู่ชั้นบน ให้ผู้โดยสารชมวิวได้แบบเต็มที่เลย กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางท่องเที่ยวแบบคลาสสิกของอเมริกาไปเลยค่ะ รุ่นนี้
ฟังดูเป็นยุคทองของเกรย์ฮาวด์เลยนะครับ แต่แน่นอนว่าทุกธุรกิจมันก็ต้องมีช่วงที่เจอความท้าทายบ้าง เขาเจอกับอะไรบ้างครับ
ความท้าทายหลักๆ เลยก็คือเรื่องการแข่งขันค่ะ พอหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย ถนนหนทางดีขึ้น มีระบบทางหลวง interstate
คนก็เริ่มมีรถส่วนตัวกันมากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็การเดินทางด้วยเครื่องบินก็เริ่มราคาถูกลง คนก็นิยมน้อยลงที่จะนั่งรถบัสเดินทางไกลๆ ธุรกิจรถบัสก็เลยซบเซาลงไปเยอะ
แล้วเกรย์ฮาวด์เขาปรับตัวยังไงครับ
เขาก็ปรับตัวเยอะนะคะ หันไปลงทุนในธุรกิจอื่น ๆ ที่หลากหลายมาก ๆ เลย แบบไม่น่าเชื่อว่าจะเกี่ยวกันได้
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่นเคยไปซื้อกิจการแปรรูปเนื้อสัตว์ ชื่อ Armour นะคะ เจ้านี้เขาเป็นเจ้าของสบู่ไดออลด้วยนะ
ฮะ จริงเหรอครับ จากรถบัสไปทำสบู่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ หรือแม้กระทั่งตั้งบริษัทผลิตรถบัสขายเองเลยก็มี ชื่อ MCI กับ TMC ค่ะ
อ๋อเรียกว่ากระจายความเสี่ยงไปเยอะเลยนะครับเนี่ย แต่มีอีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลยที่ Greyhound เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย คือเรื่องประวัติศาสตร์สังคม การเรียกร้องสิทธิพลเมือง ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่สำคัญแล้วก็ค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกันนะคะ คือในยุคที่อเมริกายังมีการแบ่งแยกสีผิวกันอย่างรุนแรงมากๆ
ครับ
ถึงแม้ว่าศาลสูงสุดจะตัดสินแล้วว่า ห้ามแบ่งแยกสีผิวบนรถโดยสารที่วิ่งข้ามรัฐ แต่ในทางปฏิบัตินะคะโดยเฉพาะในรัฐทางใต้ ก็ยังมีการแบ่งแยกกันอยู่
แล้ว Greyhound ซึ่งเป็นเจ้าใหญ่ก็เลยเลี่ยงไม่ได้ที่จะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้น
ถูกต้องค่ะ รถบัสของเกรย์ฮาวด์เลยกลายเป็นเหมือนสมรภูมิของการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมไปเลยค่ะ
เหตุการณ์สำคัญสำคัญอย่าง Freedom Rides นี่คือเกิดกับรถ Greyhound โดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลย คือปี 1961 มีกลุ่มนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมือง ทั้งคนขาวคนดำเลยนะคะ เขาตั้งใจเดินทางด้วยรถบัสเกรย์ฮาวด์นี่แหละ จากวอชิงตันดีซีลงไปทางใต้
เพื่อท้าทายกฎหมายแบ่งแยก
ใช่ค่ะ เพื่อพิสูจน์ว่าคำตัดสินศาลมันมีผลบังคับใช้จริง แต่พอรถเข้าเขตรัฐแอลาบามาเท่านั้นล่ะค่ะ รถเกรย์ฮาวด์คันหนึ่ง ก็โดนกลุ่มคนผิวขาวหัวรุนแรงดักทำร้าย ยางรถถูกกรีดจนแตก
โห แล้วยังไงต่อครับ
พอรถพยายามขับต่อไปได้อีกนิดหน่อย ก็โดนฝูงชนกลุ่มใหญ่กว่าเดิมตามมาหยุดรถได้ค่ะ แล้วก็ทุบกระจก แล้วก็ขว้างระเบิดเพลิงเข้าไปในรถเลย
อะไรนะครับ เผารถเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เผาทั้งคันเลย ผู้ประท้วงบนรถก็ต้องหนีตายออกมาจากรถที่ไฟไหม้
แล้วออกมาก็ยังไม่ปลอดภัยอีก
ค่ะ พอหนีออกมาได้ ก็ยังโดนฝูงชนข้างนอกรุมทำร้ายอีกนะคะ โชคดีมากๆที่มีตำรวจทางหลวงผ่านมาพอดี แล้วยิงปืนขึ้นฟ้าขู่ ฝูงชนถึงได้ยอมถอยไป
ฟังแล้วน่ากลัวมากเลยครับ
ค่ะ ภาพข่าวเหตุการณ์นี้ แล้วก็การทำร้ายนักเคลื่อนไหวที่สถานีเกรย์ฮาวด์ในเมืองอื่น ๆ อีก มันช็อกคนทั้งประเทศแล้วก็คนทั่วโลกเลยค่ะ มันกลายเป็นแรงกดดันสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้รัฐบาลกลางต้องเข้ามาจัดการเรื่องการบังคับใช้กฎหมายยกเลิกการแบ่งแยกอย่างจริงจัง
มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่า Greyhound เนี่ยไม่ใช่แค่บริษัทรถบัสธรรมดาจริง ๆ แต่เป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์สังคมอเมริกาที่เข้มข้นมาก
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องราวที่หนักแน่นจริง ๆ ค่ะ นอกจากเรื่องสังคมแล้วก็ยังมีเรื่องอื่น ๆ อีกที่กระทบกับบริษัทนะคะ
ๆ มีเรื่องอะไรอีกครับ
ก็มีปัญหาเรื่องแรงงานค่ะ มีการสไตรค์หยุดงานครั้งใหญ่ของพนักงานขับรถในปี 1983 แล้วก็อีกครั้งในปี 1990 ซึ่งค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ส่งผลกระทบกับธุรกิจหนักมาก
ถึงขั้นไหนครับ
ถึงขั้นที่บริษัทต้องยื่นล้มละลายครั้งแรกเลยค่ะ ในปี 1990 แล้วหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนมือเจ้าของกิจการไปมาหลายครั้งเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับ แล้วล่าสุดนี่เป็นของใครครับ อ๋อ Flixbus ที่วิ่งในยุโรปเยอะๆ นั่นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เลยเหมือนเป็นเครือข่ายเดียวกันไปแล้ว
การเปลี่ยนเจ้าของบ่อยๆ แบบนี้มันส่งผลต่อการบริการในยุคปัจจุบันยังไงบ้างครับ เขาปรับตัวสู้กับคู่แข่งใหม่ๆยังไงครับ
ก็มีการปรับตัวเยอะนะคะ อย่างเช่น มีบริการชื่อ Greyhound Express ที่เขาจะใช้รถรุ่นใหม่กว่าหน่อย จอดน้อยลง วิ่งตรงมากขึ้น
อ่าฮะ
หรือการเชื่อมต่อกับเครือข่ายของ Flixbus เองก็ทำให้มีเส้นทางครอบคลุมมากขึ้นไปอีก แล้วก็พยายามเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกบนรถนะคะ อย่างเช่น Wi-Fi ปลั๊กไฟห้องน้ำ
ครับ ฟังดูดีขึ้นนะครับ แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็จากข้อมูลที่มีคนแชร์ประสบการณ์การใช้งานจริงนะคะ อย่างในเว็บเด็กดีบ้านเราก็มีคนรีวิวไว้ก็บอกว่าบางทีสัญญาณ Wi-Fi มันก็อาจจะได้ไม่แรงตลอดเวลา ปลั๊กไฟอาจจะมีไม่ครบทุกที่นั่ง หรือสภาพห้องน้ำก็อาจจะตามสภาพการใช้งานนะคะอาจจะต้องทำใจนิดหนึ่ง
ฮ่าฮ่าฮ่านึกภาพออกเลยครับ คล้ายๆ ประสบการณ์รถทัวร์ทางไกลบ้านเราเหมือนกันนะ แล้วการเดินทางด้วย Greyhound สมัยนี้ มีอะไรที่คนใช้บริการควรรู้เป็นพิเศษไหมครับ
ก็เรื่องตั๋วค่ะ มีหลายราคาซื้อได้หลายช่องทาง ต้องเช็คดีๆ เรื่องสัมภาระก็จะมีกฎเรื่องน้ำหนัก ขนาดต้องดูให้ดีก่อนเดินทาง
แล้วเวลาเปลี่ยนรถล่ะครับ
ส่วนใหญ่ต้องจัดการยกกระเป๋าเองนะคะ แล้วก็เรื่องเวลาค่ะ อันนี้สำคัญ รถอาจจะมีเลทบ้าง delay บ้าง เป็นเรื่องปกติของการเดินทางด้วยรถบัสทางไกล
ต้องเผื่อเวลาเยอะๆเลยสิครับ โดยเฉพาะถ้าต้องต่อรถ
ใช่ค่ะ ต้องเผื่อเวลาดีๆ เลย แล้วก็สำคัญมากคือต้องคอยฟังประกาศที่สถานีหรือบนรถ เพราะข้อมูลมันจะอัปเดตที่สุดแล้วค่ะ
แล้วก็คงได้เจอผู้คนหลากหลายสไตล์มากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นเสน่ห์หรือเปล่า อย่างหนึ่งของการเดินทางด้วย Greyhound เลยนะคะ คือจะได้เจอผู้คนจากทุกที่ทุกแบบ บางทีก็ได้ประสบการณ์แปลก ๆ ที่น่าจดจำไปอีกแบบค่ะ
ฮ่าฮ่าฟังดูเป็นการเดินทางที่มีทั้งความสะดวกสบายในแบบของมัน แต่ก็แฝงด้วยการผจญภัยเล็กๆ น้อยๆ เหมือนกันนะครับ เอาล่ะ พักเรื่องราวบนถนนอเมริกันไว้เท่านี้ก่อน ชื่อ Greyhound เนี่ย มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นจริง
ใช่ค่ะ มันข้ามน้ำข้ามทะเลมาสร้างตัวตนใหม่ในอีกโลกหนึ่งเลย คือโลกแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ของไทยเรานี่เอง
ๆ อันนี้น่าสนใจมากครับ Greyhound ของไทยเรานี่เริ่มต้นมายังไงครับ
เกรย์ฮาวด์ของไทยเริ่มต้นปี 1980 ค่ะ จากกลุ่มเพื่อนๆ นำโดยคุณพานุอิงควัต
คุณพานุอิงควัต
ใช่ค่ะ ตอนนั้นคุณพานุเพิ่งกลับมาจากเรียน graphic design ที่ลอนดอน มาทำงานเอเจนซี่โฆษณา แต่ว่าใจจริงรักเรื่องแฟชั่นมาก ก็เลยชวนเพื่อนๆ ที่ชอบอะไรคล้ายๆ กัน มาลองทำแบรนด์เสื้อผ้ากันดู
อ๋อ เริ่มจากความชอบส่วนตัวเลย ไม่ได้ตั้งใจทำเป็นธุรกิจใหญ่โตตั้งแต่แรก
ประมาณนั้นเลยค่ะ คุณพานุเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้มีแผนธุรกิจอะไรยิ่งใหญ่เลย มันเกิดจาก passion ล้วนๆ เป็นเหมือนงานอดิเรกที่ทำด้วยความรัก แล้วมันก็ค่อยๆ โตขึ้นมาเอง
ครับ
ซึ่งยุคนั้นเนี่ยแบรนด์ดีไซเนอร์ไทยแท้ ๆ ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่ Greyhound ก็เลยเหมือนเข้ามาเป็นทางเลือกใหม่ให้คนรุ่นใหม่ที่มีสไตล์ที่แตกต่างออกไป
เขาเปิดร้านแรกที่ไหนครับ
ร้านแรกอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ ตอนแรกเลยเน้นเสื้อผ้าผู้ชายก่อน แล้วถึงค่อยๆ ขยายมาทำเสื้อผ้าผู้หญิงด้วย
สไตล์ที่ว่าแตกต่างที่เป็นหัวใจของ Greyhound เลย มันคืออะไรครับ
คอนเซปต์หลักที่ทำให้ Greyhound เป็นที่จดจำแล้วก็แตกต่างเลยนะคะ คือคำว่า basic with the twist
Basic with a twist.
ใช่ค่ะ คือความเรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดา มันต้องมีลูกเล่น มีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ซ่อนอยู่ ทำให้เสื้อผ้าดูไม่น่าเบื่อ มีความเก๋ ความชิค แต่ก็ยังคงใส่ง่ายในชีวิตประจำวัน
อ๋อ คือผสมผสานความเรียบง่าย กับความเก๋ ความหรูนิด ๆ อะไรทำนองนั้น
ใช่ค่ะ เป็น simple plus chic plus luxury plus sophisticated style ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วโลโก้รูปสุนัขเกรย์ฮาวด์ล่ะครับ มันสื่อถึงคอนเซปต์นี้ยังไง หรือเลือกเพราะชื่อมันเท่ดี
โลโก้สุนัขเกรย์ฮาวด์เนี่ยเขาเลือกมาเพราะมันสื่อถึงความเร็ว ความคล่องตัว ความปราดเปรี้ยว ไม่หยุดนิ่งค่ะ ซึ่งมันก็สะท้อนไลฟ์สไตล์ของคนเมืองยุคใหม่ได้ดี
อ๋อ เกี่ยวกับความเคลื่อนไหว ความ active
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะเชื่อมโยงกับบุคลิกของตัวสุนัขเองที่ดูสง่างาม เรียบแต่ก็เท่ อะไรแบบนั้นด้วยค่ะ หลังจากนั้นแบรนด์ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีแตกลายย่อยออกมาอีกเป็น Playhound by Greyhound Hound and Friends อะไรพวกนี้
แต่ผมว่าจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้คนทั่วไปรู้จัก Greyhound ในวงกว้างมาก ๆ ไม่ใช่แค่ในวงการแฟชั่น คือการเปิด Greyhound Cafe หรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ปี 1998 ที่ Emporium การเปิด Greyhound Cafe นี่ถือเป็นปรากฏการณ์เลยนะคะ มันไม่ใช่แค่ร้านกาแฟธรรมดาธรรมดา
ครับ
แต่มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าแฟชั่นคาเฟ่แห่งแรก ๆ ของไทยเลยก็ว่าได้ เป็นการเอาโลกของแฟชั่นกับโลกของอาหาร มาผสมผสานกันอย่างลงตัว
เพื่อสะท้อนตัวตนของแบรนด์
ใช่ค่ะ เพื่อสะท้อนตัวตน สะท้อนไลฟ์สไตล์แบบ Greyhound จริง ๆ มันเป็นการตอกย้ำแนวคิดที่ว่า Greyhound ไม่ได้ขายแค่เสื้อผ้านะ แต่เขาขายสไตล์การใช้ชีวิต
สุดยอดเลยครับ จากแบรนด์เสื้อผ้าที่เริ่มจากงานอดิเรก กลายมาเป็นไลฟ์สไตล์แบรนด์ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเขาครับ
นอกจากจุดเริ่มต้นที่มาจากความรักความชอบจริง ๆ แล้วนะคะ พลังของทีมเวิร์กสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ
ทีมเวิร์ก
ค่ะ คือผู้ก่อตั้งถึงแม้จะไม่ได้จบด้านแฟชั่นมาโดยตรงทุกคน แต่มีความชอบที่เหมือนกัน มีวิสัยทัศน์ไปในทางเดียวกัน แล้วก็ทำงานกันแบบใกล้ชิดมาก ๆ เหมือนเป็นทีมเล็ก ๆ ที่คุยกันรู้เรื่อง กล้าเถียง กล้าเสนอความเห็น
อ๋อ ที่คุณพานุเคยเรียกว่าทำให้เล็กหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ คือถึงแม้บริษัทจะใหญ่ขึ้น แต่ก็ยังพยายามรักษาวัฒนธรรมการทำงานแบบทีมเล็ก ๆ ที่คล่องตัวเอาไว้ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ คือการปรับตัวให้ทันต่อกระแสโลกอยู่ตลอดเวลา
อืมทำให้แบรนด์ไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่เคยเก่า
ใช่ค่ะ นี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้แบรนด์อยู่มาได้นาน แล้วก็ยังคงความเก๋ ความร่วมสมัยไว้ได้ตลอด
แล้วปัจจุบันเกรย์ฮาวด์ของไทยเราไปไกลแค่ไหนแล้วครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งในเมืองไทยแล้วก็ขยายสาขาไปต่างประเทศด้วย ทั้งธุรกิจเสื้อผ้าแล้วก็ร้านอาหาร ยังคงรักษา DNA เรื่องสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ไว้ได้อย่างดี เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ไทยที่น่าภูมิใจมาก ๆ ค่ะ
น่าชื่นชมจริง ๆ ครับ เอาล่ะ ทีนี้จากรถบัสมาถึงแฟชั่น ก็ถึงเวลาที่เราจะไปทำความรู้จักกับต้นตอของชื่อนี้จริง ๆ จัง ๆ สักที นั่นก็คือเพื่อนสี่ขาของเรา สุนัขพันธุ์เกรย์ฮาวด์นั่นเอง
มาถึงน้องหมาตัวจริงกันแล้วนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งพอไปดูข้อมูลแล้วเนี่ย โอ้โห น้องหมาพันธุ์นี้ ประวัติเขาก็น่าสนใจไม่แพ้สองเรื่องแรกเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เกรย์ฮาวด์นี่ถือว่าเป็นสายพันธุ์สุนัขที่เก่าแก่มากๆมากๆมากๆเลยนะคะ
เก่าแก่ขนาดไหนครับ
คือมีหลักฐานบางอย่างชี้ว่าบรรพบุรุษของเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในอียิปต์โบราณนู่นเลยค่ะ
ฮะ จริงเหรอครับ อียิปต์โบราณเลย
ค่ะ เพราะเขาไปเจอภาพวาดบนผนังในสุสานฟาโรห์อายุประมาณ 5,000 ปี เป็นรูปสุนัขที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายๆกับเกรย์ฮาวด์มาก
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง
ๆ แล้วก็คาดว่าน่าจะเข้าสู่อังกฤษประมาณคศ 900 ค่ะ แล้วก็ถูกพัฒนาสายพันธุ์ต่อมาเรื่อยๆ โดยมีจุดประสงค์หลักๆ เลยคือใช้ในการล่าสัตว์
ๆ ล่าสัตว์ ล่าอะไรครับตัวเพรียวๆแบบนี้
ส่วนใหญ่ใช้ล่ากระต่ายป่าค่ะ หรือที่เรียกว่า hare coursing เพราะเขาอาศัยความเร็วกับสายตาที่ดีเยี่ยมในการไล่จับเหยื่อ ไม่ได้ใช้จมูกดมกลิ่นเหมือนหมาล่าเนื้อพันธุ์อื่น ๆ
มีหน้าล่ะครับ รูปร่างถึงได้ดู เพรียวลม กล้ามเนื้อชัดเจนขนาดนั้น ลักษณะเด่นๆของเขาเป็นยังไงบ้างครับเผื่อคนนึกภาพไม่ออก
เกรย์ฮาวด์อังกฤษที่เราคุ้นเคยกันนะคะ จะเป็นสุนัขที่สูง เพรียว ดูสง่างามมาก กล้ามเนื้อจะสวยเห็นเป็นมัดๆชัดเจนเลย โดยเฉพาะช่วงขาหลัง
ครับ
อกจะลึกมากเป็นพิเศษนะคะ อันนี้เพื่อให้ปอดมีพื้นที่ขยายตัวได้เต็มที่ เวลาที่เขาต้องวิ่งด้วยความเร็วสูงๆ ขนก็จะสั้นเรียบติดตัว มีหลายสีเลยค่ะ ทั้งสีดำ สีขาว สีลายเสือ สีเทา สีผสมก็มี
แล้วขนาดตัวล่ะครับ ใหญ่ไหม
ก็ถือว่าเป็นหมาใหญ่นะคะ สูงประมาณ 69-76 เซนติเมตรได้ จริงๆ แล้วสุนัขที่เขาใช้แข่งวิ่ง กับสุนัขที่เลี้ยงตามบ้านหรือพวกสายประกวด อาจจะมีขนาดตัวต่างกันนิดหน่อยค่ะ สายประกวดอาจจะดูตัวใหญ่กว่านิดนึง แต่โดยรวมคือรูปทรงนักกีฬาชัดเจนมากค่ะ
ดูเป็นนักกีฬาขนาดนี้ นิสัยจะซนมากไหมครับ หรือว่า hyper ต้องพาไปวิ่งเยอะๆหรือเปล่า
อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะ คือถ้าดูข้อมูลทั่วไปตามตำราหรือตามเว็บทั่ว ๆ ไป เขาก็จะบอกว่าเกรย์ฮาวด์เป็นสุนัขที่เป็นมิตร สุภาพ อ่อนโยนนะคะ
ครับ ฟังดูดีนะ
ค่ะ แต่พอไปลองดูข้อมูลจากกลุ่มคนที่เขาเลี้ยงเกรย์ฮาวด์จริง ๆ โดยเฉพาะพวกที่รับเลี้ยงสุนัขที่เกษียณจากการแข่งมา อย่างในกระทู้ Reddit ที่เราไปเจอมาเนี่ย เขาให้ข้อมูลที่ลึกกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
อ๋อ มีมุมมองจากคนเลี้ยงจริงด้วย น่าสนใจครับ เขาว่ายังไงบ้างครับ
เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเกรย์ฮาวด์มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าจะเชื่อฟังคำสั่งตลอดเวลา แล้วก็มีบางมุมที่นิสัยคล้าย ๆ แมวด้วยซ้ำค่ะ
คล้ายแมว ยังไงครับ
ก็อาจจะแบบว่ามีโลกส่วนตัวชอบนอนในที่สบายๆ นุ่มๆ ของตัวเอง ไม่ได้ต้องการความสนใจตลอดเวลาอะไรทำนองนั้นนะคะ
อ๋อ อ๋อ แล้วมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจใน Reddit อีกไหมครับ เกี่ยวกับนิสัยของเขา
มีประเด็นที่เขาถกเถียงกันเยอะเหมือนกันค่ะ คือเรื่องที่ว่านิสัยที่เราเห็นในสุนัขเกรย์ฮาวด์ที่เกษียณจากการแข่งแล้วเนี่ย ที่ดูสงบสงบนอนเยอะๆ ไม่ค่อยเห่า ไม่ค่อยซนเนี่ย มันเป็นธรรมชาติแท้ๆของสายพันธุ์ หรือว่ามันเป็นผลมาจากการที่เขาถูกเลี้ยงดูมาในสภาพแวดล้อมของการแข่งกันแน่
อ๋อ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะหลายคนก็คงคิดว่าที่เขาเรียบร้อยเพราะโดนฝึกมาหรืออยู่ในกรงมานาน
ใช่ค่ะ มีความเชื่อแบบนั้นเยอะเลย แต่ว่าคนที่เลี้ยงจริง ๆ ส่วนใหญ่ในกระทู้นั้นเขาค่อนข้างจะมองต่างออกไปนะคะ
เขามองว่าอย่างไรครับ
เขามองว่าไอ้แก่นแท้องค์ความเป็นเกรย์ฮาวด์น่ะ มันก็ยังอยู่ไม่ว่าจะเป็นหมาสายแข่งหรือหมาสายโชว์ที่เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
แก่นแท้ที่ว่าคืออะไรครับ
ก็คืออุปนิสัยหลักๆ ของสายพันธุ์อย่างเช่นการมีพลังงานสูงเป็นพักๆ ที่เขาเรียกว่า zoomies นะคะ ที่อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาวิ่ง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 อย่างบ้าคลั่งในสนามหญ้าแบบหนึ่งแล้วก็หมดแรงไปนอนต่อ
อ๋อ เคยเห็นคลิปอยู่ครับ <laughs>
<laughs> ใช่ค่ะ หรือว่าความต้องการนอนหลับพักผ่อนที่สูงมาก คือวันหนึ่งๆเขาอาจจะนอนได้ 16ถึง18 ชั่วโมงเลยนะคะ อันนี้ถือเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว หรืออย่างที่เขาพูดกันติดปากในกลุ่มคนเลี้ยงว่า a greyhound is a greyhound นะคะ
เกรย์ฮาวด์ก็คือเกรย์ฮาวด์
ค่ะ คือพื้นฐานนิสัยหลักๆ มันก็มาจากสายพันธุ์นั่นแหละค่ะ
แต่การที่เขาเคยเป็นนักแข่งมาก่อน มันก็ต้องมีผลต่อพฤติกรรมบ้างสิครับ
มีแน่นอนค่ะ อันนี้คนเลี้ยงทุกคนยอมรับ แต่ส่วนใหญ่มองเป็นผลกระทบในเชิงลบมากกว่าค่ะ
ผลกระทบเชิงลบยังไงบ้างครับ
คือชีวิตของสุนัขแข่งส่วนใหญ่นะคะ เขาจะถูกเลี้ยงในกรงเป็นเวลานานๆ ขาดการกระตุ้นทางสมอง ขาดโอกาสในการเข้าสังคมกับหมาตัวอื่น หรือเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ เท่าที่ควร
ครับ
พอเขาถูกรับเลี้ยงไปอยู่บ้านใหม่เนี่ย ปัญหาพฤติกรรมหลายอย่างก็อาจจะตามมาได้ค่ะ อย่างเช่น มีความวิตกกังวลสูงมาก กลัวเสียงดัง กลัวคนแปลกหน้า กลัวสิ่งของที่ไม่คุ้นเคยมากๆ ที่เขาเรียกว่า neophobia
อ๋อ กลัวของใหม่
ใช่ค่ะ หรือบางตัวอาจจะมีอาการสะดุ้งตื่นตกใจง่ายเวลานอนหลับ เพราะอาจจะเคยชินกับการถูกปลุกแบบกระทันหัน หรือบางตัวก็อาจจะมีพฤติกรรมหวงของหวงที่นอน เพราะทรัพยากรในชีวิตเขาเคยมีจำกัดมากๆมาก่อน
โห ฟังดูแล้วเจ้าของใหม่ก็ต้องใช้ความเข้าใจความอดทนเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ต้องให้เวลาเขาปรับตัวเยอะมากๆ แล้วก็ต้องใช้วิธีการฝึกที่เป็น positive reinforcement เท่านั้น ห้ามดุห้ามลงโทษเด็ดขาด เพราะเขาจะยิ่งกลัวยิ่งเครียดไปกันใหญ่
แสดงว่าสรุปได้ว่าพันธุกรรมเป็นตัวกำหนดนิสัยพื้นฐาน แต่ประสบการณ์ชีวิตโดยเฉพาะชีวิตนักแข่งเนี่ยส่งผลต่อการแสดงออกทางพฤติกรรมอย่างมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่ไปในทางที่น่าเห็นใจมากกว่า
จุดยืนค่อนข้างชัดเจนว่าเขาไม่สนับสนุนหรือต่อต้านอุตสาหกรรมการแข่งสุนัขด้วยค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ ฟังแล้วก็สงสารน้องหมาเหมือนกันนะ และนอกจากเกรย์ฮาวด์อังกฤษพันธุ์ที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย เขามีญาติญาติที่หน้าตาคล้ายๆกันแต่ไซส์อื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ มีญาติผู้น้องที่ตัวเล็กน่ารักมากๆมากๆเลยค่ะ คืออิตาเลียนเกรย์ฮาวด์
อ๋อ อ๋อ เจ้า IG ตัวจิ๋วๆ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในโซเชียลมีเดียนี่เองเหรอครับ เพิ่งรู้ว่าเป็นญาติกัน นึกว่าเป็นคนละพันธุ์ไปเลย
ใช่แล้วค่ะ เขาเป็นเหมือนเกรย์ฮาวด์เวอร์ชันย่อส่วนลงมาเลย แต่ถึงจะตัวเล็กประวัติเขาก็เก่าแก่ไม่แพ้กันนะคะ ย้อนไปได้ถึงยุคโรมันเลยทีเดียว
โห เก่าแก่เหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ เป็นที่นิยมมาก ๆ ในหมู่ชนชั้นสูง พวกราชวงศ์ในอิตาลีแล้วก็ในยุโรปมานานหลายศตวรรษเลยค่ะ เพราะตัวเล็กน่ารัก สง่างาม
เขาตัวเล็กขนาดไหนครับ
เล็กมากค่ะ น้ำหนักตัวเต็มที่ก็อยู่ประมาณ 4-7 กิโลกรัมเองค่ะ สูงก็ประมาณฟุตกว่าๆหน่อยๆ 33-38 เซนติเมตร แต่ถึงจะตัวเล็กเขาอายุยืนนะคะ เฉลี่ยประมาณ 13-15 ปี หรือมากกว่านั้นก็มีค่ะ
ตัวเล็กน่าทะนุถนอมมากๆเลยครับ แล้วนิสัยเขาจะเหมือนเกรย์ฮาวด์ตัวใหญ่ไหมครับ หรือว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไปเลย
มีความคล้ายกันในฐานะที่เป็น sighthound เหมือนกันค่ะ คือเป็นหมาที่ใช้สายตาในการล่าเหยื่อ มีความเร็ว มีความสง่างาม แต่ IG เนี่ยเขาจะมีนิสัยที่เด่นชัดมาก ๆ เลยคือฉลาดมาก
คือ
แล้วก็ขี้อ้อนสุดๆๆๆๆค่ะ
ขี้อ้อนขนาดไหนครับ
ขี้อ้อนแบบติดเจ้าของมาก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 ชนิดที่ฝรั่งเขาเรียกว่า Velcro dog เลยค่ะ
Velcro Dog หมาตีนตุ๊กแก
ใช่ค่ะ <laughs> คือจะพยายามตัวติดกับเจ้าของตลอดเวลา อยากอยู่ใกล้ๆ อยากมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม ต้องการความรักความเอาใจใส่สูงมากๆ
อ๋อ
แล้วก็เป็นหมาที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะ ใจบาง ขี้ตกใจง่าย ไม่ชอบเสียงดัง ไม่ชอบการถูกดุ ต้องการบ้านที่ค่อนข้างสงบ แล้วก็เจ้าของที่เข้าใจในความอ่อนไหวของเขามากๆค่ะ
ฟังดูแล้วการดูแลน่าจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษมาก ๆ เลยนะครับเนี่ยสำหรับน้อง IG
ใช่เลยค่ะ มีข้อควรระวังหลายอย่างเลย อย่างแรกคือเรื่องผิวหนังค่ะ เขาผิวบอบบางมาก ถึงขนจะสั้น ดูแลง่าย ไม่ค่อยร่วง แต่ผิวเขาแพ้ง่าย ต้องระวังทั้งเรื่องแดด เรื่องอากาศหนาว ต้องใช้แชมพูที่อ่อนโยนมากๆ
ครับ
อย่างที่สองที่สำคัญมากคือเรื่องกระดูกค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่เขายังเด็กๆ เนี่ย ขาหน้าจะเปราะบางเป็นพิเศษเลย
เปราะบางขนาดไหนครับ
ขนาดที่ว่าเล่นแรงๆหน่อย หรือกระโดดลงจากโซฟาเก้าอี้ ก็อาจจะขาหักได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ต้องระวังมากๆมากๆเรื่องการกระโดด หรือการเล่นกับหมาที่ตัวใหญ่กว่ามากๆ
โอ้ ต้องดูแลเหมือนไข่ในหินเลยนะเนี่ย แล้วมีปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ที่ต้องระวังอีกไหมครับ
ที่พบบ่อยๆ เลยก็คือปัญหาเรื่องฟันค่ะ เขาจะมีหินปูนเกาะง่ายมาก ต้องแปรงฟันให้สม่ำเสมอตั้งแต่อายุน้อยๆ เลย แล้วก็อาจจะมีเรื่องการแพ้ยาสลบบางชนิด ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะที่พบได้บ่อยในกลุ่ม sighthound โดยรวมค่ะ เวลาต้องผ่าตัดหรือวางยาต้องแจ้งคุณหมอเป็นพิเศษ
เข้าใจครับ แล้วเรื่องการออกกำลังกายล่ะครับ ตัวเล็กๆ แบบนี้ต้องพาไปวิ่งเยอะๆ เหมือนพี่เกรย์ฮาวด์ตัวใหญ่ไหม
ไม่จำเป็นต้องหนักขนาดนั้นเลยค่ะ เขาต้องการแค่การเดินเล่นปกติทั่วไป เหมือนหมาพันธุ์เล็กอื่นๆ แล้วก็มีพื้นที่ปลอดภัยปลอดภัยให้เขาได้วิ่งเล่น ปลดปล่อยพลังงานบ้างเป็นครั้งคราวก็พอแล้วค่ะ เขาจะมีช่วงที่วิ่งซูมี่เหมือนกัน แต่แป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้ว ไม่ใช่หมาที่ต้องการการออกกำลังกายหนักหน่วงทุกวันค่ะ
เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาก ๆ เลยครับสำหรับใครที่กำลังสนใจน้อง IG อยู่ หรือเลี้ยงอยู่แล้วก็ตาม มีข้อควรระวังอะไรอีกไหมครับ ที่ครอบคลุมทั้งเกรย์ฮาวด์ใหญ่ และน้อง IG เลย
ข้อสำคัญที่ต้องไม่ลืมเลยนะคะ คือพื้นฐานเขาเป็น sighthound เป็นนักล่าโดยสายเลือด ถึงแม้จะดูเป็นหมาบ้านที่สุภาพเรียบร้อยน่ารักขนาดไหนก็ตามค่ะ
ครับ
สัญชาตญาณการไล่ล่าสัตว์เล็ก ๆ มันยังคงมีอยู่ในตัวเขานะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ถ้าคิดจะเลี้ยงรวมกับสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กชนิดอื่น ๆ อย่างเช่น แมวกระต่ายหนูหรือนกตัวเล็ก ๆ ค่ะ อาจจะต้องมีการจัดการที่ดี หรือแยกพื้นที่กันให้ชัดเจนเพื่อความปลอดภัยค่ะ
เข้าใจเลยครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมาก ๆ เลยครับ วันนี้เราได้เดินทางผ่าน 3 โลกที่แตกต่างกันมาก ๆ เลยนะครับ ภายใต้ชื่อเดียวกันคือ Greyhound
ใช่ค่ะ ตั้งแต่รถบัสอเมริกันที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการเดินทางข้ามทวีป เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์
มาจนถึงแบรนด์แฟชั่นไลฟ์สไตล์สุดชิคของไทย ที่ขายสไตล์และความเป็นตัวตน
แล้วก็มาปิดท้ายที่ต้นกำเนิดของชื่อ คือเพื่อนสี่ขาผู้สง่างามที่มีทั้งประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วก็มีแง่มุมเรื่องนิสัยการดูแลที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
เป็นการสำรวจที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า ชื่อเดียวกันเนี่ยมันสามารถถูกนำไปใช้เพื่อสื่อถึงคุณสมบัติที่หลากหลายมากๆเลย ทั้งความเร็ว ความทันสมัย ความแข็งแรง ความสง่างาม
หรือแม้กระทั่งความเปราะบาง ความอ่อนไหวในบางมุมอย่างในกรณีของน้อง IG นะคะ
ใช่เลยครับ หวังว่าการเจาะลึกของเราในวันนี้ จะทำให้ผู้ฟังทุกท่านได้เห็นภาพ แล้วก็เข้าใจเรื่องราวเบื้องหลังชื่อ Greyhound ในมุมที่กว้างขึ้น แล้วก็ลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เป็นชื่อที่คุ้นหู แต่พอได้รู้ที่มาที่ไปของแต่ละอันแล้วเนี่ย มันก็น่าทึ่งจริง
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ค่ะ ก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูเล่น ๆ อีกสักนิดนะคะ
ๆ ครับ
การที่ชื่อเกรย์ฮาวด์เนี่ยถูกหยิบยืมไปใช้ได้บริบทที่ดูเหมือนจะต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ ทั้งรถบัส ทั้งแฟชั่น มันบอกอะไรเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของสุนัขพันธุ์นี้ในสายตาของผู้คนบ้างคะ เขามองเห็นคุณสมบัติอะไรในตัวเกรย์ฮาวด์ถึงได้เอาชื่อนี้ไปใช้
อืม น่าคิดนะครับ หรืออาจจะมองไปในอนาคตก็ได้สำหรับตัวสุนัขเกรย์ฮาวด์เอง โดยเฉพาะเมื่อบทบาทในฐานะนักแข่งมันลดน้อยลงไปเรื่อย ๆ แล้ว
ใช่ค่ะ การรับรู้หรือนิยามความเป็นเกรย์ฮาวด์ในฐานะเพื่อนคู่ใจในฐานะสมาชิกสี่ขาในครอบครัวของเรา มันจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหม หรือจะถูกมองในมุมไหนมากขึ้น เป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลองขบคิดกันต่อนะคะ
น่าสนใจมากครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ